นิดไม่ทน สาวชาวเน็ตลั่นแรงถึงใหม่เจริญปุระปมกวางเลิกน้ำหวาน ดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆสำหรับประเด็นการเลิกราของกวางแอปนอร์มอลและน้ำหวานซาซ่า ที่ล่าสุดค่ำคืนที่ผ่านมาหนุ่มกวางเผยสาเหตุจุดแตกหักของพวกเขา หลังโดนมโนกันไปไกลโดยบอกว่าจะเงียบแล้วนะว่าจะให้เกียรติฝ่ายหญิงเป็นคนพูดก่อน พอนิ่งหวานก็เอาข่าวมีนักศึกษาบ้าอะไรมาโวยกันอีก จะบอกให้ทุกคนทราบนะครับ ว่าเรื่องระหว่างผมกับหวานไม่ได้มีใครนอกใจ มีมือที่สาม เรื่องทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงกับทางบ้านหวาน ซึ่งเกินจะรับไหวแล้ว ถึงจุดแตกหักแล้วถึงจุดที่ไม่ทนอีกต่อไปแล้ว และนี่คือเหตุผลถ้าอารมณ์ดีกว่านี้แล้ว มีสตินิ่งกว่านี้พร้อมกว่านี้จะให้สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวอีกทีนะครับ ดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆสำหรับประเด็นการเลิกราของกวางแอปนอร์มอลและน้ำหวานซาซ่า ที่ล่าสุดค่ำคืนที่ผ่านมาหนุ่มกวางเผยสาเหตุจุดแตกหักของพวกเขา หลังโดนมโนกันไปไกลโดยบอกว่าจะเงียบแล้วนะว่าจะให้เกียรติฝ่ายหญิงเป็นคนพูดก่อน พอนิ่งหวานก็เอาข่าวมีนักศึกษาบ้าอะไรมาโวยกันอีก จะบอกให้ทุกคนทราบนะครับ ว่าเรื่องระหว่างผมกับหวานไม่ได้มีใครนอกใจ มีมือที่สาม เรื่องทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงกับทางบ้านหวาน ซึ่งเกินจะรับไหวแล้ว ถึงจุดแตกหักแล้วถึงจุดที่ไม่ทนอีกต่อไปแล้ว และนี่คือเหตุผลถ้าอารมณ์ดีกว่านี้แล้ว มีสตินิ่งกว่านี้พร้อมกว่านี้จะให้สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวอีกทีนะครับ